ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพ บรรทูลสอเทวราช พร้อมด้วยศิลปินฟอร์มใหญ่สายอาชีพ ขอจัดส่งศิลปินฝ่ายนางส่วนหนึ่ง ออกไปไล่ลำคารวะสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในพุทธสถานลานธรรม นามว่าวัดหงส์
ศิลปินฝ่ายหญิงประจำทีมงานและ ศิลปินร่วมสายอาชีพวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นางเอกยุยี่ธีรดา นางเอกน้องบู ทีมงานของเทพบุตรสุดสองเทพบุตรสุดที่รัก ร่วมทำการแสดงด้วย แล้วก็ศิลปินฝ่ายนางอีกมากมายสมฤทัยบัญชาน้องไม้พิยธิดาและอีกหลายท่านด้วยกัน นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มาร่วม ในงาน ประจำปีเทศมหาชาติ งานประจำปีของวัดก็เลื่อนมานะครับเพราะว่าติดโควิด เลื่อนมาเรื่อยมาเรื่อยเลื่อนมาจนพระเดชคุณท่านหลวงพ่อบอกว่า จะจัดเทศมหาชาติ ก็ได้บอกกล่าวกับศิลปิน เรียนเชิญศิลปินหลายๆท่านก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นะสองคืนที่ผ่านมาก็ได้รับเกียรติจากศิลปินดังๆหลายท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับพระเอกเทพบัญชาหมวดสองพระเอกโอ๊ตสิบทิศพระเอกเอกพงศ์พนมครครับลิเกดังแห่งจังหวัดนครปฐม พระเอกพรศักดิ์พรไพศาลพระเอกโอ๊ตสิบทิศ พระเอกสอนเพชรสมพร และนี่ครับมาทุกคืนครับช่วยทุกคืน พระเอกเอธงชัย นะครับวันนี้แสดงด้วยนะครับแล้วก็ดาวร้ายต้นรัก ดาวร้ายเพชรนินพึ่งอำนาจดาวร้ายลูกแก้วสอเทวราชพระเอกสายยันปัญญาร่วมทำการแสดงพระเอกพิเชษประเสริฐพร ดาวตลกตุ๊กติ๊กเถิดเทิงดาวตลกเผือกสีเพชร และขอบคุณพระเอกประสิทธิ์วงนินครับ กำกับอยู่ด้านหลังเวทีเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวจะแต่งหน้าเล่นด้วย กำลังวุ่นอยู่กำลังจัดเครื่องอยู่ นะครับ
อัตลักษณ์วัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาอันล้ำค่า นี่คือศิลปะชั้นสูงของแผ่นดินสยาม อยู่ให้ท่านรักจากให้ท่านคิดถึง สาธุ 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 ขอการแสดงในรอบภาคค่ำของคืนวันนี้ จงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน เสียงตบมือดังๆสักครั้งมอบเป็นมาลัยน้ำใจให้กับศิลปินเสียงตบมือของท่านเปรียบเสมือนมาลัยน้ำใจ
ศิลปินรวมดารา ลิเกวัดหงษ์ รวบรวมศิลปินดังๆหลายๆท่านหลายๆคณะมาร่วมการแสดง คืนนี้ภูมิใจเสนอท่านชมในท้องเรื่อง
เรื่องอะไรจ๊ะ
ซอสามสาย
อะไรคือที่มาครับต่อสามสายครับกับการแสดงโดยแม่ประทูลสอเทวราช เทพชาหวนสอง เริ่มแล้วจ้า
ซอสามสาย ฉากแรกพบกับ ดาราเจ้าบทบาท ดาวร้าย แห่ง รุ่มแม่น้ำสองแคว แห่งอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ดาวร้ายเพชรนินพึ่งอำนาจ
เอา
และดาวร้ายต้นรักไอยเลศ
เฮ้ เอา
ดาวร้ายลูกแก้ว
เฮ้เอาเฮ้เอาเฮ
สอ้เทวราช
แม่ชอ มาเฟือง เนาะแม่เรื่องมาไฟ ไอ้เพชรนินดาวร้าย ออกแล้ว เสียงดียิบหาย ไม่มีเสียงตบมือเลยไง
ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองแม่
แสดงว่าดูลิเกมาหลายคืนนะเมื่อยเลยนี่แก เฮ้ยเสียงตบมือดังมาเดี๋ยวตังต้องมาป่ะเฮ้ย
ขอให้เป็นอย่างนั้น
แล้วแม่ช่อมาเฟืองเนาะแม่เรื่องมาไฟไอ้เพชรนินดาวร้ายออกแล้ว ส่งเสียงเจือยจ้าหวานแจว ไอ้เพชรนี่ออกแล้วแก้มใส นะพบเอื้อนชูชกเที่ยวพิคาจารย์ อยู่ในนิทานชาดก แปลว่านิพกทุกทนภาพเพชรนินขอกราบก่อนว่า ชูชกนะคอสองกุมารเอาชูชกนะเขาคอ สองกุมาร เพชรนินขอทาน น้ำใจ
อ้อนหน้าดูเชียวนะ แหมอาจารย์เรานี่ก็
นี่แหละขุนพล สิงคาดที่มีอำนาจในมือ ใครใครเคารพ นับถือ ก็เพราะว่าชื่อยิ่งใหญ่ เราชอบไล่ล่าตามฆ่าคน โดยที่ไม่สน หน้าใคร
ว่าออกฉากแรกคงไม่แปลกเท่าไหร่ ไอ้แก้วออกฉากไหน สิมันก็ลอ ว่าออกมาฉากแรกคงไม่แปลกเท่าไหร่ไอ้แก้วออกฉากไหนมันก็รอ เอา10 นิ้วคำนับ ขอกราบแม่พ่อผิดหรือพลาดถือเป็นข้อละเพอภัย ละคมอย่างไรญาติเอาอย่าขาดแม่ยก และไม่มีคู่กกและนอนละกอด ไอ้โกขัวรุนแรงแซงมาตลอดเขาเรียกกันว่ายอดมวยใหญ่ เอาถามหน่อยขั้วแกทำไมแม่แม่ถึงเกลียดฉันถามหน่อยขั้วแกทำไมแม่แม่ถึงเกลียดฮัลเลโนโกงตึงเครียดแต่จริงนะครับ สมองแทบระเบิดเฮ้ยอยากจะเปิดฉบับนี่เป็นละกงนี่เธอไม่รักเขาไรอะ เอาเป็นละกงนี่เธอไม่รักเขาไรอะ ถ้ารักเราร้ายรูปหล่อเอาจะขอรวบรัด จะแจกน้ำบาทสิคนละใบ สองใบ นะแม่จ๋า ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับผม
และด้วยความประสงค์ จะขึ้นเฝ้าองค์ราชัน ทหารของฉัน อย่าช้า ขึ้นเฝ้าพุทธชงองค์ราชา
รับด้วยเก้าพี่
เจ้าอย่ามัวช้าเชชัย เจ้าก็อย่ามัวช้าเชชัย เอา จะไปหาเขาร้องแล้วเราไม่คอยเพราะผมเล่นกันไม่คอยเหมือนใคร
ไปพี่
มาตรฐานการแสดงครับนี่คือ ลิเกรวมดาวศิษย์วัดหงส์
เช็ค one two
ไม่มัวช้าๆยืดรำไหลครับท่านผู้เกียรติท่านผู้ชมครับ และจากนี้พบและสัมผัสกับพระเอกบรรทูลสอเทวราชและติดตามไปด้วยพระเอกสายันปัญญาครับ งานนี้เป็นงานแรกนะที่พระเอกสายันปัญญาทำการแสดงครับหลังจากที่หยุดไปร้องเพลงนะหลายปีทีเดียว แต่วันนี้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์หมูนะอยากชมนะเลยจัดให้ สายันปัญญาเนี่ยพ่อของดาวร้ายน้องเอ็กเอกราชนะ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ วันนี้ร่วมทำการแสดงครับ ลิเกรวมดาวนะดารา ศิษย์วัดหงส์ครับท่าน เป็นไงล่ะแม่ครัวบรรทูลสอเทวราชสะใจไหม ยืนพูดกันอยู่หลายวัน
พระจอม ธานิล มหินทราช เป็นจอมกษัตริย์ สูงศักดิ์ เราปวงราช อารีรักษ์ แต่หัวใจ ยังหนักตอนนี้ เมื่อคืนนอนหลับ กลับฝันร้าย ว่าถูกตามราย เล่นล่า ฝันว่ามีคน ไล่ฆ่า ถูกไอ้เอ็กซ์นั่นมันพาไปเป็นผี เหมือนยมพบาล เอาขวานมาฉะ โยนร่าง ลงอะ เวจี แล้วออกคู่กันด้วย เสียวนะเนี่ย รับรางวัลก่อน
ไม่ต้องเสียวหรอกมึงโดนกันทั้งคู่แหละ
สายันปัญญา
ครูสิงห์ลา
ไม่เอาใช่ไหมเอาก่อนแล้ว
เดี๋ยวนี้ ต้องมาเพลอพลาย
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆชาววัดน้อยนครหลวงนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเจ้าของพวงมาลัยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บรรทูลอยู่นี่แม่
อ๋อแม่จำไม่ได้ว่าบรรทูลคนไหนครับ
มันออกมาแก่เท่ากันไม่รู้ว่าใครบรรทูลนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ที่มอบให้กับพระเอก บรรทูลสอเทวราช พร้อมไปด้วยสายันปัญญานะครับ ตอนนี้มาในรูปของลิเกนะครับ
ราชครู สิงห์นรา ฟังคำเจรจาด้วยพระองค์ จุดประสงค์ ยืนไม่สาง ทำให้อ้างว้างน้องอี อย่าคิดมาก มันปวดมอง มาฟังขอร้อง รองรับ ไอ้เรื่องจริง เดี๋ยวจะต้องประจักษ์ มันเรื่องมาก วันนี้ นี่พระองค์ฝันร้าย โบราณ กล่าวไว้ ว่าดี อัดเหลือเกิน
พระราชครู
อาญาเป็นสำคัญ
ท่านราชครูบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีเบานิดหนึ่งเบานิดหนึ่ง
อย่าคิดมากพะยะค่ะ
เบาตัวนี้
ถวายบังคมไหมคะ
ท่านราชครูรู้ไหม บัดเดี๋ยวนี้พระมเหสีของข้า ได้ประสูติราชธิดาออกมาทั้งสองพระองค์ หน้าตาเป็นคล้ายกันเป็นฝาแฝด แต่ผลสุดท้าย พระมเหสีของข้าได้สวรรคต ได้ทิ้งลูกน้อยเอาไว้ และเมื่อคืนนี้ข้านอนรับ ข้าฝันว่า มี คนร้ายมาตามไล่ล่าเอาชีวิตของข้า ฟันแขนซ้ายแขนขวาผ่าอกฟักล้วงเอาดวงใจ จนข้าต้องลาจากโลกนี้ไป
พระอาญาเป็นสำคัญ โดยพระองค์ได้สิ้น พระนาชินีเพื่อพระที่ไป
ข้าขอลูกของข้าคนหนึ่ง
ก็ยังทิ้ง ราชธิดาทั้งสององค์ ให้ดูแล แต่ในเมื่อพระองค์บอกกับเกล้ากระหม่อมว่า เมื่อคืนนิมิตร้าย แต่โบราณเขาบอกว่า ฝันร้ายน่าจะกลายเป็นดีพระองค์ไม่ต้องวิตกไปพะยะค่ะ
ราชครู บัดเดี๋ยวนี้ข้า จะเลิกทำศึก ข้าจะถือศีลภาวนา อยู่แต่ในศีลในธรรม จะไม่ทำศึกเป็นเด็ดขาดจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
นั่นเป็น
โบราณว่าไว้ลูกสาว เมื่อออกมาคู่กัน คนชาวบ้านคนโบราณเขามักบอกว่า อีกคนจะอยู่อีกคนจะตาย ข้าอยากจะแก้เคล็ด ข้าจะมอบลูกสาวของข้า ให้ราชครูไปเลี้ยงหนึ่งคน ปกปิดความลับเอาไว้ อย่าบอกว่าเป็นลูกของข้า เลี้ยงเป็นลูกของราชครูเลย
นางสนม คงจะไม่มีใครนอกจากเจ้าซะแล้ว เจ้าจงเอาราชธิดาที่เดินทางไปหาแม่นม ซึ่งเป็นเมียฉัน ให้กบกล่องเลี้ยงอย่างดี
สายันปัญญา
ห้ามบอกกับใครว่าเป็นลูกพระองค์ท่าน
รับรางวัลจากน้องสะใภ้ก่อน
ไม่ต้องห่วงเพคะ การครั้งนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หม่อมฉันจะจัดการให้เพคะ
ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ห้ามให้ใครรู้เป็นเด็ดขาดเดี๋ยวไปเอากระตังก่อน นานๆเล่นทีมันอย่างเงี้ยขอบคุณสำหรับน้องสาวนะขอบคุณมากเลยนะ
หมดที่หาย ไอ้สองตัวไอ้สอง
และอาญาเป็นสำคัญ
ไอ้น้ำตาลก็ไอ้เขียวเอาไปหมดเลย ไอ้เหลืองไอ้แดงไอ้น้ำเงินมันต้องจะหากัน หมด แม่ดูลิเกเป็นกันเปล่าไม่รู้นะ แม่ เห็นหนูไหม แม่เห็นหนูไหม
เมื่อคืนนี้เขาเล่น
ไม่เห็นอะไรนะ
พระเอกเขาเปลี่ยนตัวกันเยอะท่านผู้ชมอาจจะดูไม่รู้เรื่อง
เหรอ
วันนี้ผมไม่ให้เปลี่ยนเลยตัวใครตัวมัน ไม่มี
ต้น
เชิญน้องต้น
เปลี่ยนนะครับวันนี้ไม่มีเปลี่ยน เดี๋ยวดู
แม่
4-5 พระเอกเป็นตัวใครตัวมันทั้งนั้นเล่นยันเลิก อ่ะเพชรนินรับรางวัลหน่อย
ใครอะของเขาเหรอ
เขาบอกว่าให้วันนี้เดี๋ยวงานศพมึงเขาไม่ได้ไป เอาซะ ไอเอ็กกันไปคนแล้วมันอยากได้คู่หู
ครับ
มันอยากได้ตัวโกงคู่หูไปอยู่กับมัน
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
ได้แค่นี้ยังไม่พออีก เอามาแล้วมาแล้วรางวัลมาแล้วนนตัวโกงตัวโกงเอาลูกแก้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูเป็นห่อเลยเฮ้ยเนี่ย ตกลงยังไม่บูดนะ
มึงดูด้วยว่าอะไรระเบิดหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจมอบให้ศิลปินด้านหน้าเวทีนะครับ
ช็อตเอาเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้
เหรอ ไม่บูดครับ โอ้โห
แม็กหมดมึงรับไปเลย
ยังไม่บูดแต่ลาขึ้น
อาฆาตมนเทียนน้องพี่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ขึ้นเฝ้าพี่ หน้าตาของเจ้ามันมีทุกข์ บัดนี้มเหสีของพี่ ประสูติราชธิดาออกมาสวรรคตซะแล้ว พี่ก็เลยคิดว่าการที่พี่ให้น้องเตรียมศึกไพร่พลทหาร เพื่อจะออกรบนั้น
กระหม่อมฉันก็สงสัยอยู่ กระหม่อมฉันเตรียมศึก เตรียมทหารทั้งสามเหล่าทัพ ทั้งกองทัพช้างและก็กองทัพม้า มาเป็นเพราหลายเดือน แต่ณบัดนี้ยังไม่มีคำสั่งจากพระเจ้าพี่ ให้กล้าหม่อมฉันเคลื่อนแสนยานุภาพเลยแม้แต่น้อย มันมีเหตุอันใดหรือพุทธเจ้าค่ะ
พี่ตั้งใจไว้แล้วว่า ได้ปรึกษากับราชครู บัดนี้พี่จะเลิกทำศึก เลิก ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พี่จะอยู่แต่ในศีลในธรรม การที่พี่เจ้าเตรียมทัพขอให้ล้มเลิกไป และพี่จะไม่ทำศึก จะไม่ฆ่าใครอีกต่อไปบัดนี้
ถ้าเป็นความประสงค์ของเจ้าพี่ กระหม่อมฉันก็น้อมรับ
พี่จะไปบวช
และทำตามบัญชาอะไรนะพระเจ้าค่ะ
พี่จะไปบวช
เจ้าพี่
อายุครบ21พอดี
เจ้าพี่คิดดีแล้วหรือพุทธเจ้าค่ะ อะไรนะ
21
รอบไหนอ่ะ
จะถามทำไมจะวนทำไม
ตุ้ม มึงรุ่นเดียวกับกูนะตุ้ม
ห้า
อะไรนะ
ห้า
เท่าไหร่
ห้า
ฮะ
ห้า
<laughs> กูรู้เลย
อะไร
ไอ้เหี้ย55แม่งถามให้แม่งครึ่งร้อยให้ได้ อะไรนะ
ใครเป็นไร แม่พวกระนาดตายอีกแล้ว Happy birthday
To you Happy birthday
จบ มึงทำไมตายกันจังวะไอ้นี่ลูกไอ้นี่ลิเกฮีโร่ดาวร้ายฮีโร่ตายเพิ่งเผาไปทะเลาะชีพหายไปป่วงหมดตอนนี้ในเฟซ
แล้วแม่ก๊อฟตั้งไง เป็นเมียที่ทำอะไรในวงระนาดตีชิงตีอับ อ๋อตีตะโพน
อ่ะ
ลูกไอ้นี่ตายไปเป็นลิเกลูกไอ้นี่เป็นดนตรีสบายแล้วไอ้เหี้ยอะไรกันลืมแล้วเนี่ย
มีระนาดแล้วไอเอ็กมันเป็นไอ
ยังขาดระนาดอยู่เฮ้ย
เอ็กมันเป็น
แต่ยังขาดตัวโกงอ่ะ
ไอเอ็กเป็นโกง
ไอเอ็กตัวโกงไปแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ไปคู่กัน
พ้น
อยากได้คู่
ฮะ
อยากได้คู่
เอาไปหาพ่อไอ้เหี้ย
พี่จะออกบวชตอนนี้นัดกับอาจารย์ไว้แล้ว
ขอเดชะได้โปรดอาญาโทษมีพ้นเกล้า เจ้าพี่ได้ตัดพระสินใจดีแล้วหรือพุทธเจ้าค่ะ
ตัดสินใจดีแล้ว พี่จะไหว้วานน้องชาย ให้เลี้ยงราชธิดาของพี่
จะให้กล้าหม่อมฉัน เลี้ยงหลาน
เลี้ยงเป็นลูกของเจ้า
มันจะเป็นอะไรไปแล้วพุทธเจ้าค่ะแค่หลานคนเดียวกล่อมฉันเลี้ยงได้อยู่แล้วแล้วพระเจ้าค่ะ
เลี้ยงได้นะ อย่าบอกว่าเป็นหลาน ให้เลี้ยงเป็นลูกเลย
อ๋อให้เป็นลูกกล้าหม่อมฉัน
แล้วปิดความลับย้ายใคร